สนับสนุนโดย iMobile เพราะเราเข้าใจ มาร่วมพลิกใจให้พอเพียงเพื่อสุขที่ยั่งยืนกับปตท.
บางทีเราไม่ต้องได้ทุกอย่างแบบที่เราคิดหรอกเราคิดได้แค่นี้ แล้วเราก็ต้องไว้ใจคนอื่นไว้ใจพวกทีมงานพวกอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาพาเราไปที่อื่นได้อีกที่เราคิดไม่ถึงอะ
ได้ อืม มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างครับตอนที่เรากลับมาเรามีต้องแบบปรับสภาพตัวเองให้เข้ากับสังคมไทยหรือเปล่าหรือการทำงานแบบที่ไม่เหมือนต่างประเทศมันมีบ้างไหมครับกับเรื่องราวพวกนี้
มีการแบบ อารมณ์เสียไม่พอใจกันกับลูกค้าสมัยนั้นเราเป็นพังอะนึกออกไหม เราก็ present งานนี่แหละจะถ่ายหนังหรือจะถ่ายภาพนิ่งอะไรสักอย่างเนี่ยการที่เขาบอกว่ามันเป็นการเปิดตัวสินค้าเพราะนั้นไอ้แพ็คสินค้ามันจะต้องใหญ่
อืม
เราก็บอกมันจะใหญ่แล้วพอเราพูดถึงอ่ะจะไปถ่ายที่เกาะสีชังนะ location เป็นแบบนี้แบบนี้สักพักลูกค้าคนนี้ก็ถามอีกแล้วแต่แพ็คมันจะใหญ่ใช่ไหมเราบอกใหญ่ฮะใหญ่ใหญ่ อ๋อโอเคค่ะงั้นก็โอเคสักพักก็ไปพูดเรื่องเสื้อผ้าพูดไปโทษนะแต่แพ็คมันจะใหญ่แน่นะ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่อันนี้ก็ไปพูดถึงทรงผมทรงแพ็คมันจะใหญ่ใช่ไหม ครั้งที่5นะ ลูกค้าคนนั้นแกนั่งอยู่ตรงนู้นอีท่าไหนไม่รู้ของมันขึ้นมาเขาหยิบแพ็คสไลด์ตัวไปบนโต๊ะ แล้วก็ไปใหญ่แค่นี้ครับพอไหมครับ มันมีมือเต็มเลยอะ มาจิกเราตามส่วนต่างๆหัวเสื้อหลังแล้วก็ฟึบเราก็กลับมานั่งอยู่ในเก้าอี้ มันเหมือนฝันเลยอะ
แล้วมีการพูดคุยหรือมีการให้สงบอะไรกันก่อนหรือเปล่าหรือว่า
ไม่มีทุกคนก็ทำเป็นเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้เกิดไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรคือ
แล้วก็ประชุมกันต่อไปเรื่องอื่นไปเรื่อยๆแล้วก็ประชุมไปจนจบเลยแต่ปรากฏว่าลูกค้าคนนั้นนะฮะแทนที่แกจะโกรธเราหาว่าเราเป็นไอ้คนใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยแกกลับเห็นว่าไอ้คนคนนี้มันซื่อสัตย์จริงๆว่ะมันอยากจะทำอะไรมันบอกเราโชคดีตรงที่ไปเจอคนคนนี้
ใช่ อืม
เชื่อไหมจากนั้นเนี่ยสนิทกับแกไปเลยต้องเข้าใจนิดนึงว่าเราไม่ได้ภูมิใจกับเหตุการณ์ครั้งนั้นนะ
อ่ะตอนนี้กลับมาอยู่เมืองไทยนะฮะทำงานไปสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้ทำเป็นผู้กำกับภาพยนตร์โฆษณาตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับกับการกำกับโฆษณา
ตอนที่กระโดดเข้าไปบนโต๊ะประชุมอะไรนั้นตอนนั้นไม่ได้เป็นผู้กำกับนะ
เอาตอนโอเค
ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าครีเอทีฟคือเป็นคนคิดงาน
จุด มันเหมือนค่อยๆมาเรื่อยๆแต่มันยังไม่ถึงผู้กำกับสักทีตอนไหนที่มันมาถึงผู้กำกับอ่ะ
ก็หลังจากนั้นไม่นานนะฮะพี่หนังเนี่ยแกไปเปิด production house แกโทรมาชวนก็มาเริ่มกำกับหนังโฆษณา
แล้วตำแหน่งที่เป็นอยู่ที่นี่คืออะไรฮะ
ก็เป็นผู้กำกับ
อ๋อมาปั๊บเป็นผู้กำกับเลย
อ่ะใช่เพราะว่าทำอย่างอื่นไม่เป็นพอเราอยู่กับพี่หนังเนี่ยตามแกไปทุกที่เลยแต่ไปนั่งเป็นติ่งคอยดูอยู่เราอ่ะไม่มีงานทำอยู่ประมาณเกือบปีฮะ
อืม แล้วอย่างหนังโฆษณาเรื่องแรก Product ไทยหรือว่าของสินค้าไทย
เขาเรียก King Kong Island เป็นหนังแบบสีดำเป็นผ้าดำแล้วก็มีแต่ตัวแสดงซึ่งแต่งตัวแต่งหน้าประหลาดมากแล้วเราใช้จัดไฟแบบประหลาดภายในเวลาสั้นๆนิดเดียวเนี่ยไฟมันเปลี่ยนไม่รู้กี่สีเลยเนี่ยแล้ว
อืม อืม
มันก็ work
จากจุดนั้นผู้กำกับโฆษณามาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เนี่ยมันมี จุดเปลี่ยนมาตรงนี้ได้ยังไงครับ
พอมากำกับโฆษณาเนี่ยมันก็เริ่มดูหนังเยอะขึ้นเราก็เริ่มรู้สึกเฮ้ยทำหนังแบบนี้ก็ได้วะคนเราไม่ต้องเป็นสปิลเบิร์กก็ทำหนังได้เราก็เกิดทะเยอทะยาน 30 วินาทีชักไม่พอละ ลงนั่งเลยเขียนสคริปต์ชื่อว่าคิดถึงซึ่งตอนหลังถูกเปลี่ยนชื่อเป็นฝันบ้าคาราโอเกะเขียนตอนกลางคืนทำงานตอนกลางวันกลางคืนกลับมาไม่นอนเลยฮะเขียนอยู่เป็นแบบหลายเดือนมากอะวันหนึ่งไปกินข้าวกับท่านมุ้ยท่านมุ้ยบอกได้ข่าวว่าอยากทำหนังใช่ป่ะเขียนบทเสร็จยังเอามาดูดิเอาบทให้ท่านมุ้ยดู
ครับ
<laughs> ท่านมุ้ยเปิด300กว่าหน้าท่านมุ้ยบอกใช้ไม่ได้แต่ท่านมุ้ยดีมากเอาไปทำให้ดูว่า format ของการเขียนบทเป็นยังไงเราก็มานั่งดูโอเคเราก็มานั่งทำเองตัดอะไรที่ไม่จำเป็นจนเหลือ100กว่าหน้าเสร็จปั๊บออกล่อนเล่หาเงิน
ครับ
ถือบทอันนี้แต่ไม่ได้ไปตามค่ายหนังเลยเพราะคิดว่าเราเข้าไประบบนั้นไม่เป็น
ครับ แล้วอย่างตอนนั้นที่เราเดินไปหาเนี่ยว่าที่ว่าเป็นสปอนเซอร์เป็นใครอะฮะ
ไปหาพวกเจ้าของสินค้าพวกที่เคยทำงานกับเราอะงานโฆษณาเชื่อป่ะท็อปเราไปนั่งเล่าเรื่องนะเล่าเรื่องฝันบ้าคาราโอเกะเนี่ยเล่าด้วยปากอย่างเงี้ยกว่าจะจบทั้งเรื่องเนี่ยทั้งเล่มเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมง3ชั่วโมงเราไปเล่าแบบนี้200กว่าครั้งเอาเวนเล่าไปเนี่ยทั้งปี
อ่า อืม แล้วใน200กว่าที่ที่ไปมีที่ไหนเขาซื้อบ้างแล้วมี
ไม่มี
ไม่มีเลยป่ะ
เลยทุกคนชอบหมดเลยแต่ไม่มีใครให้ตังค์แต่ที่มันเจ๋งคือว่าทำไงวะตอนไอ้รอบที่100แล้วอะต้องเล่าให้มันตื่นเต้นเท่ารอบแรกเลยอะ
เห็นไหม
ในที่สุดโปรดิวเซอร์เราเนี่ยก็เลยบอกว่าเขารู้จักกับพี่กอบสุขจารุจินดาที่ Five Star ลองเข้าค่ายหนังมา
อืม
ซึ่งตอนนั้นคำว่าค่ายหนังของเราเนี่ยมันดูน่ากลัวมากอะ
อืม
แบบเราจะไม่มีความเชื่อในว่ากูจะไปอยู่ในค่ายหนังไปอยู่ในระบบนั้นได้ยังไงผมจะไปอยู่ในระบบนั้นได้ยังไงแต่มันเกือบปีแล้วอะมันก็เล่ามา200กว่าครั้งแล้วอะครั้งที่251เข้าไป
ฮะ ร้อยกว่าทีแล้ว
Five Star <laughs> ไปเจอคุณเจริญเจเชนนี่แหละคุณเชนบอกว่านายอยากทำหนังใช่ไหมเรื่องเป็นไงเล่ามาดิเราก็เปิดสวิตช์เล่า แต่คราวนี้พลิกล็อกคือเล่าไป10 นาทีคุณเชนหลับเลย
เฮ้ย นี่จริงๆเหรอฮะ
จริงหลับไปเลย แต่ไม่สนครับหลับฉันก็เล่าเล่าจนจบอะจบปั๊บแกตื่นใช้เงินเท่าไหร่ ถามงี้
จะพูดงั้นเลยเหรอฮะ
ใช้เงินเท่าไหร่ เราก็บอกจำนวนเงินไป แกบอกบ้าถ้าจ่ายเงินเท่านี้แกได้หนังอภินิหารแล้วคนบินได้แล้วเราก็ถามว่าแล้วอย่างเงี้ยให้เงินเท่าไหร่แกบอกให้ครึ่งนึง
แล้วตอนนั้นพี่ไม่กลัวเลยครับว่าพี่จะขาดทุนหรือจะไม่มีกินหรืออาจจะต้องแบบต้องใช้เงินตัวเองเข้าไปด้วยหรือเปล่าหรือยังไงกับเงินที่มันใช้เข้าไปด้วย
ใช่ฮะ
แล้ว
ก็ให้มาครึ่งเดียวอ่ะก็ออกเงินตัวเองด้วยยืมแม่ด้วย <laughs> แล้วก็เอาของจากในบ้านเนี่ยไปเข้าฉากก็ช่วงที่ถ่ายหนังกันแม่นั่งกินข้าวกับพื้นอ่ะ
ทั้งหมด42 บาทจ้ะ
เท่าไหร่นะ
42 บาท2 บาทอะ
2 บาทติดไว้ก่อนไม่ได้
อ่ะ
อ้าวปู
มันมีความดีอยู่อย่างหนึ่งมันออกมาแปลกมากในยุคสมัยมันในยุคนั้นเป็นที่ประทับใจ
ผมกลับมาจากต่างประเทศก็ต้องมาดูเรื่องนี้
การได้ไปเชิญไปฉายตามเทศกาลหนังทั่วโลกนู่นนี่ก็มีโดนด่าบ้างมีโดนชมบ้างบางคนก็ชอบมากบางคนก็ด่าเละทำหนังไม่เป็น
และตอนนี้ถ้ามีเรื่องราวที่เป็นอมตะของบุคคลท่านใดติดตามได้ในช่วง Tribute ครับ
ช่วง Tribute อดีตสมาชิกคนสุดท้ายของ The Impossible วงสตริงคอมโบอันดับหนึ่งและอดีตนักดนตรีฟังก์ผู้มีเสียงร้องแหบห้าวเป็นเอกลักษณ์ในนาม The Oriental Funk เรวัตพุทธินันท์ฝันมากกว่าแค่เล่นดนตรี เขาวางระบบใหม่ให้เพลงไทย โดยสร้างแกรมมี่ให้เป็นป้อมค่ายเพลงไทยแห่งแรกอย่างแท้จริง นายห้างแผ่นเสียงผู้เอาเปรียบนักร้องนักดนตรีมาตลอด ล้มหายไปจากวงการเพลง โปรดิวเซอร์เป็นหน้าที่ใหม่คอยกำหนดทิศทางเพลงและอัลบั้มจนอาชีพนักร้องนักดนตรีไทยได้ปักหลักมั่นคงเทียบเท่าสากลอย่างที่เรวัตพุทธินันท์ตั้งใจ ถึงพี่เต๋อของน้องๆวงการเพลงจากไปแต่อย่างที่รู้กันดีนักปฏิวัติทางดนตรีได้บรรลุหน้าที่ของเขาแล้ว
รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดี
ถ้าเราทำหนังที่มันมีความเป็นส่วนตัวสูงมากเนี่ยเราจะทะเยอทะยานมากแล้วมันก็จะมีความน่าหมั่นไส้